ฟังเสียงดีๆนะ
อังกิโมอูนิแล้วก็ top ด้วยคาเวียร์ครับผม
อ๋อ ต่อให้อร่อยหนูก็ไม่กิน
อร่อยแน่ร้านนี้ครับอร่อยแน่
ไปเอาน้ำหอมใครฉีดมา
ที่ไปเซี่ยงไฮ้ไง ที่ไปด้วยกัน
แค่นี้นะ อ่ะแช่ นี่ อย่าให้จับได้นะ
Tomato นะครับมีเยลลี่ยูสุด้วยนะครับผมเป็นเกล็ดกาลิต้านะครับ
ว้าวเธอ
อันนี้ไม่ใช่
ถ้ากินแล้วจะหายงอนเขาไหมพี่
ใจจะเย็นครับผม
พูดดังๆสิ อร่อยมาก
อร่อย
อุ้ยไข่หอยเม่นและนี่คือคาเวียร์
ใช่กับคาเวียร์
ยังไงอะเชฟจะมาทำอะไรให้กิน
จะเป็นอังกิโมอูนิแล้วก็ top ด้วยคาเวียร์ครับผม
อ๋อ อากิโมะนะคะ แล้วก็อูนิ
ตับปลาครับใช่ครับ
อูนิให้เยอะมากเลยอะแต่คาเวียร์ให้ 2 เม็ด
ไม่เล็ก
<laughs> เฮ้ยคาเวียร์ท่วมมากน่ากินมาก
คาเวียร์เยอะด้ว ย อืม อืม
ตำรวจกินหน้าตลกมากอ่ะ
อร่อยมาก
อันนี้คือทามาจิ
อามาจิ
ซอสทัฟเฟิลเธอ นี่น่ากินมากที่ทามาจิวาซาบิร้านนี้เขาบอกว่ารสวาซาบิที่แบบว่าเป็นรสชาติของเขา original เขามาจากญี่ปุ่นเลยนะพี่
อืม
โอตาเตะ
อามาอิบิ
กินแล้วอร่อยอุ้ยพี่อร่อยมากอ่ะวาซาบิที่นี่เขารสชาติไม่เหมือนที่อื่นเลยอ่ะ
อืมนี่อร่อยมาก อืม
อันนี้คืออะไรคะ
เป็น chop โทโร่ครับผมจะมีส่วนอากามิชูโทโร่แล้วก็โอโทโร่สับรวมกันครับ
คำใหญ่มาก คำนี้เดี๋ยวเราใส่ ใหญ่มาก
แม่สอนว่าเวลาของอร่อยต้องให้ผู้ชายกินก่อนอ่ะ
อืมกรอบมาก
เธอฟังเสียงดีๆนะ อร่อยมากอ่ะอร่อยมากอันนี้คืออะไรปลาอะไรคะ
เป็นปลามาไดครับ
ทำไมให้จุกขนาดนี้เช
ใจดีครับ
ฟ เดี๋ยวคุณปลาไอเบอรี่เขาขาดทุนนะ พี่หนูอยากกินทั้งคำเลยทำไงเนี่ย
คำเดียว
Maison Roru นะเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึงกี่โมงนะพี่
4 ทุ่มครับ
4 ทุ่มนะเธอถ้าจองก็แบบว่าชั่วโมงครึ่งจะมีแบบว่าให้กินตั้งแต่4 คำ 5 คำแล้วกี่คำ 7 คำใครจะ
7 คำ
walk in มาได้เลยตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มใช่ปะ
ใช่แล้ว
ข้าวเนี่ยคือสูตรเดียวกับเชฟมาซาโตะ
มาซาโตะที่ญี่ปุ่นเลยครับ
ที่ญี่ปุ่นเลย โอเคอันนี้อะไรเอ่ย
เป็นอุนางิปลาไหลครับ
อันนี้คืออูนางิโรปลาไหลนะเธอเขาเอาแป้งมาทำเป็นแบบว่าทรงเหมือนรังนกเธอน่ากินมาก
โล ใช่ไหม
อิ่มแล้วเธอฉันเห็นแค่นี้ฉันก็อิ่มแล้ว ไม่ต้องทำเองแต่ให้มากินที่ร้าน Maison Roru
โลโล
ผู้ชายก็ติดนะเธอโลที่เนี่ยไม่ม้วนแบบว่าเป็นกลมๆม้วนปิดเลยเพราะเขาต้องการโชว์เนื้อปลาเนื้อวัตถุดิบที่เป็นชิ้นใหญ่ๆอร่อยมากอะเชฟ
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า อร่อยมาก
รอบหน้ามาอีกนะครับ ต้องรีบจองแล้วครับ
ก็ต้องบอกให้คุณผู้ชายเขาจองให้อะหนูจองไม่ได้พี่เพราะหนูโดนจองไว้แล้ว
คนคิดว่าร้านนี้จะดูแพงใช่ไหมครับจริงๆแล้วเท่าไหร่เอ่ย
ไม่แพง เริ่มต้นอยู่แบบว่า
สี่คำ
4 คำก็แค่ประมาณ600ตกคำละ100 กว่าบาทนิดๆเธอ
ใช่ ไม่แพงเลยนะ
แบงค์เทามีทอนได้เวลากินซุปแล้วค่ะอุ้ยซุปร้อนมากเธอมันร้อนอ่ะโอ้ร้อนมือ
โอ้ย โหร้อนจริงอะครับ <laughs> ร้อนจริง
<laughs> นี่จ้าเธอไอติมอูเมะยูสุเป็นไอติมแบบว่ายูสุกับบวยผสมกันจ้ะเธอนี่หน้าตาดีมาก
ไม่มองเหี่ยว
ที่พูดไม่ออกอะเสียวฟันมันเย็นมาก
เดี๋ยวฟัน
Maison Roru
โลโล
เธอจะกระจับอ้าย